ถือเป็นการร่วมมือทางวิชาการครั้งสำคัญระหว่างคณะแพทยศาสตร์จาก 4 สถาบันชั้นนำของไทย กับพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การประชุมวิชาการร่วมคณะแพทยศาสตร์ 4 สถาบัน ปี 2568 ระหว่างคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล และคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
วันนี้ก็มาเป็นพิธีกรนะครับ แล้วก็มาเป็นสักขีพยานในการเป็นพิธีลงนามนะครับความร่วมมือของ 4 สถาบันนะครับ ก็จะมีเป็นศิริราช รามา จุฬา แล้วก็ธรรมศาสตร์ ซึ่งทั้ง 4 สถาบันเนี่ยเป็นสถาบันคณะแพทยศาสตร์ที่จะจับมือกันจัดงานประชุมทางวิชาการ แล้วก็ทำเขาเรียกว่าอะไรเป็นนวัตกรรม แล้วก็พัฒนาองค์ความรู้นะครับเพื่อที่จะต่อยอดเกี่ยวกับด้านวิชาการการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขครับก็จะมีตั้งแต่ เรื่องของการจัดนิทรรศการนะครับ การจัดงานประชุมเชิงวิชาการทั้งในฝั่งของการแพทย์นะครับ แล้วก็มีภาคประชาชนด้วยนะครับ ก็จะมีการมาเข้าร่วมนะครับ กิจกรรมการออกกำลังกาย กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพต่างๆนะครับ รวมถึงมีการพัฒนาในด้านของงานวิจัยนะครับ ซึ่งก็จะมีการ ประกวดหรือว่าแข่งขันนวัตกรรมงานวิจัยด้วยครับ